เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าตอนที่เราไปร่วมงานกับแจ็คสันตอนที่เขากรอกปากเราเราดูชำนาญมาก
อะไรนะครับ
เราดูไม่ขัดขืนเลยตอนที่แจ็คสันกรอกปากเรา
เอาเราก็ชอบปาร์ตี้เหมือนกัน <laughs> เรา
ปกติปาร์ตี้บ่อยไหม
ก็ถ้าว่างถ้าว่างแบบว่างสองวันติดกันแบบมีเวลาได้ recovery เราก็จะก็ไปครับถ้ามีโอกาส
เห็นล่าสุดเห็นคลิปตัวเองออกมาหรือยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ที่คนเขาก็เปิดวาร์ปสาวข้าง
ใช่
ใช่คือยังไงลูก
ไม่หมายถึงว่าใช่เห็นแล้วว่าเปิดหัวข้างๆแต่ไม่ใช่แฟนตอนนี้โสดสนิทครับผม
ใช่อะไรคะ
เออ
ๆอันนั้นคือใครช่วยยืนยันหน่อยเขาเป็นเพื่อน
เป็นเป็นเป็นรุ่นน้องครับก็รู้จักกัน
สนิทไหมคะ
ก็สนิทประมาณหนึ่งครับ
จริงๆพอเขาถ่ายมาเราเห็นไหมเพราะเราก็ส่งยิ้มให้เขาด้วย
เห็น
เห็นยิ้มส่งยิ้ม
ใช่ก็มันมีหลายมุมมากที่ถ่ายอะไรเงี้ยเราถ้าอันไหนเราเห็นเราก็มองสู้เลยครับ
ดูเราท้าทายว่ะ
<laughs> ก็เห็นนะอะไรเงี้ยเออ
เออแล้วจริงๆน้องคนนั้นเขารู้สึกไงบ้างพอโดนเปิดวาร์ป
เขาก็ตกใจเนาะเขาไม่ใช่คนดังอะไรเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยเราเขาก็แต่เขาไม่ได้อะไรเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรอะอะไรเขาก็ไม่ได้อะไรกันก็น่ารักน่ารักดีไม่มีอะไรครับ
ก็ยืนยันว่าคนนี้คือไม่ใช่สาวข้างกาย
ไม่ใช่แฟนผมผมไม่มีแฟน
เป็นแค่น้องนั่งข้างโต๊ะ
รู้จักกันครับ
เออ
แต่ก็มีคนเชียร์นะบอกว่าน่ารักเข้ากันดีอย่างนี้มีโอกาสพัฒนาไหม
เอ่อตอนนี้คิดว่ายังนะครับผมคิดว่ายังไม่ใช่ครับ
มันติดอะไรเหรอคะ
มันไม่ติดอะไรแต่มันก็คือเพิ่งรู้จักกันประมาณนึงแบบสนิทกันประมาณนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับณตอนนี้
ตอนนี้คือเวลาส่วนใหญ่เทให้งาน
ใช่ครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอยู่กับงานหมดเลย
มีเวลาพักผ่อนยังไงบ้างไหมเพราะว่าเห็นออกงานเยอะมากเลย
ก็มีนะครับก็เสร็จงานก็ได้กลับบ้านไปนอนบ้างอาจจะไม่ได้นอนเต็มเท่าไหร่แต่ก็ก็ก็ได้นอนบ้างก็ก็โอเคครับ
มีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหมหรือมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงงานเยอะขนาดนี้
คือถ้าว่างก็จะถ้ามีเวลาจริงๆก็จะพยายามไปคลินิกเข้าคลินิกเพื่อแบบไปบำรุงอะไรแบบชุดใหญ่ทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ว่างบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมา พยายามทำอะไรที่มันทำได้เองก่อนเช่นดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยครับที่มันไม่ยากเกินไป
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปทุกวันนี้พอเรามีชื่อเสียงอะคนเริ่มรู้จักมากขึ้นว่านี่คือไบร์ทเวลาไปสมมติเอาไป hang out หรือไปกินข้าวกับเพื่อนเงี้ยคนจับจ้องเรามันทำตัวลำบากมันต้องทำตัวยังไง
เออถามว่ามันลำบากขึ้นไหมมันก็ มันก็นิดนึงถ้าเราอยากไปส่วนตัวมันก็จะลำบากขึ้นนิดนึงแต่ว่าส่วนมากถ้าผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปที่สาธารณะอย่างนั้นน่ะผมก็ต้องทำใจไปจากบ้านแล้วว่ามันก็ต้องเจอคนถ่ายอยู่แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าผมอยากไปเงียบๆก็คงไปเวลาที่มันไม่ใช่ prime time หรือไปสถานที่ที่มันเงียบๆจริงๆอะไรเงี้ยเราเราเป็นคนเลือกที่จะไปเองเราต้องรับผลที่มันตามมาให้ได้อยู่แล้ว
อย่างเวลาไปเงี้ยบางคนจับจ้องเยอะๆเพราะหัวสีไอ้ผมของเราก็เป็นสีคนก็เห็นนะนั่นคือไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันหลบไม่ได้อยู่แล้วผมก็เลยไม่หลบเลยครับ
ก็คือยิ้มใส่สู้อย่างเงี้ย
ยิ้มสู้ครับผม
มันอึดมันอึดอัดนะเวลาแบบว่าสมมติเราไปกับเพื่อนส่วนตัวแต่ว่าคนก็จะแบบว่ามองเราหรือว่า
คือ ถ้าเราไม่ได้มีอะไรปิดบังผมไม่อึดอัดนะถ้าเราแบบไม่ไม่ได้มีอะไรจะปิดบังหรือจะซ่อนอะไรผมว่ามันก็ปกติก็มีคนถ่ายก็มีคนถ่ายเราไม่ทำอะไรผิดนี่
เออ
ใช่เราก็ชิวๆไม่มีอะไร
เขามีเข้าไงเขามีมาเข้ามาประชิดตัวเรายังไงบ้าง
ก็มีเดินตอนสมมติว่าตอนกำลังจะกลับก็จะมีแบบมารอข้างหน้าร้านอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบว่ามีพี่ๆการ์ดคอยไปไปดูแลเราหรือไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม แล้วไปบ่อยไหมแต่ช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ไม่ได้ไป
คือไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นคือเราจะไปเวลาแบบมีวงดนตรีที่เราชอบมาแล้วก็บังเอิญกับว่าเราว่างพอดีก็จะได้ไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเป็นแถวบ้านนะมันร้านใกล้บ้านมากๆเลยแบบรู้สึกว่ามันชิลๆไปเมื่อไหร่ก็ได้เงี้ย
แล้วเพื่อนเราทำตัวถูกไหม
ก็ปกติเพื่อนผมก็ปกติมากๆเพื่อนผมก็ไม่สนไม่แคร์อะไรอยู่แล้ว
ก็คือนิสัยเหมือนเรา
ก็เหมือนเราใช่เพื่อนเราก็เหมือนเรา มันไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าผมทำงานอยู่ตรงนี้
แล้วทำไมอ่ะ
<laughs> เหมือนมันไม่สนนะไม่สนใจก็คือเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนแบบแก๊งนี้คือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมมหนึ่ง
แล้วนี่ไอ้นี่เนี่ย
ก็อยู่ด้วยกันอยู่บ้านใกล้ๆกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยบางคนก็คือเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งก็มีเป็นเพื่อนกันมาถึง
แล้วเขาไม่อัปเดตไม่อัปเดตเหรอว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรกันบ้าง
ไม่ค่อยทำงานกันเพื่อนผม
จริงๆเขารู้ไหมว่าวันเนี้ย
<laughs> ส่วนมากไม่ค่อยมีสาระ
เพื่อนของเขามีชื่อเสียงขนาดนี้
เขารู้เขารู้ช่วงหลังๆมาเนี้ยเขาก็รู้ว่าเออเพื่อนมีชื่อเสียงขึ้นเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็แรกๆก็ตกใจตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ
มาแซวกันไหมเขาแซวกันไหม พูดจริง
ไม่ไม่ค่อยแซวเท่าไหร่แล้วแรกๆที่ที่เข้าวงการแรกๆอาจจะมีแซวบ้างอะไรเงี้ยเราก็เขินนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เราไม่เขินแล้วชิวๆก็ใช่แต่เราก็อยู่กับมันมานานแล้วครับทำงานนี้มานานแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่เป็นมากขึ้นแล้วเพื่อนๆก็เช่นกัน
แต่ตอนนี้เราดังกว่าตอนนั้นนะ แล้วณวันนี้สสเข้าหาเราเยอะไหม หรือเรามีวิธียังไงที่จะรู้สึกว่าแบบ บอกเขายังไงว่าเอออย่าที่
หมายถึงว่าเข้ามาถ่ายรูป
เข้ามาอยากทำความรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผม ผมก็บอกถ้าสมมติว่าวันนี้เวลาหรือว่า ไม่ได้รีบไปไหนผมก็ก็ก็เป็นเวลาเป็นเวลาให้เขานะแต่ว่าถ้าแบบเรามีธุระอะไรต้องรีบไปจริงๆเช่นแบบอยู่งานที่แล้วบอกเอ้ยฉันต้องรีบมางานนี้นะเราจะบอกเขาว่าเอ้ยต้องรีบไปแล้วไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาก็ต้องเข้าใจเราเราก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาอะไรชีวิตปกติดีสบายมาก
ก็คือตอนนี้ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
มีแค่คนคุยกัน
ใช่
กี่คนคะ
ทีละคนครับผม
มันไม่ดูแบบมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ทีละคน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ